สวัสดีค่ะ จุ๊บแจงนะคะภัควดีอยุธยาค่ะ เป็นผู้ชนะจากแคมเปญติดฟิล์มและติดใจไปที่ไหนก็เย็นนะคะ ได้รับรางวัลเป็นฟิล์ม 3M PPF 150 Gloss ค่ะ รู้จักแคมเปญนี้ได้นะคะ เพราะว่าได้นำรถ Jaecoo คันนี้นะคะ ไปติดตั้งฟิล์ม 3M Ultra Clear ที่ร้านดาววิถีนะคะ และร้านก็ได้แนะนำให้ร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะใช้เป็นฟิล์มยี่ห้ออื่นนะคะ ฟิล์มเขาก็จะมีสีที่มันแบบว่าสีไม่ได้ใสแบบตัวฟิล์ม 3M ที่เราติดตั้งตอนนี้ค่ะ ฟิล์มที่แจงติดตั้งตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear ค่ะ ข้างหน้าความเข้มอยู่ที่ 50 แล้วก็รอบคัน 60% ค่ะ มองจากด้านนอกนะคะ เข้าไปด้านในก็จะให้ความเป็นส่วนตัวค่ะ และเวลานั่งจากในรถนะคะ มองออกมาด้านนอกก็จะมีความใสแล้วก็เคลียร์ค่ะ และที่สำคัญเลยฟิล์มตัวนี้นะคะ สามารถป้องกันความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ใช้ฟิล์ม 3M มานะคะ ก็รู้สึก happy มากเลยค่ะ ขับรถก็สบายตาค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลเป็นผู้ชนะแคมเปญตัวนี้ แล้วก็ได้รับการติดตั้งฟิล์ม 3M PPF 150 Gloss นะคะ ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็รู้จักฟิล์มใสกันรอยมาอยู่แล้วนะคะ แต่พอได้รู้จักฟิล์มใสกันรอยของ 3M นะคะ แวบแรกที่ได้เห็นเลยคือรถใสเงาแล้วก็ฉ่ำมากๆค่ะ และคิดว่าถ้าได้ใช้ไปสักพักนะคะ ฟิล์ม 3M ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันรอยจากรอยขีดข่วนจากกิ่งไม้ และเศษหินกระเด็นได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาฟิล์ม หรือว่าต้องการเปลี่ยนฟิล์มนะคะ แนะนำเลยค่ะฟิล์ม 3M และนอกจากนี้นะคะ 3M เขายังมีฟิล์มใสกันรอย ที่ช่วยให้สีรถนะคะฉ่ำวาว และป้องกันรอยขีดข่วน ใช้ 3M แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ